เริ่มวันนี้ ตามทันวันไหน Day 48ไหน วันนี้มีของอะไรให้ผมบ้าง อู้ แหวนบวก15ไป เผากุญแจ ไป ลุย arena ต่อเลยครับ อื้อหือ ลุย มากลับมาแล้ว ไป เลโตะ ไป มังกรเดี๋ยววะ ลุยเลย เสร็จแล้วก็ ไปซื้อดาบหน่อย ได้วันละ5ใช่ไหม กดไปเลย เสร็จแล้วกลับ มาดันเจียนพัฒนา อืม นี้ อืม โอเคธาตุมืดน้อยสุด ลุย เรียบร้อย ตายซะ
คราวนี้สำเร็จแฮะ
คราวนี้สำเร็จ เฮ้ มันก็สำเร็จทุกคราวอยู่แล้วน้อง หน้านี้หมดแล้วเฮ้ย เลื่อนไม่ไป ติด mission รับไปเลย เสร็จแล้วก็นี่ต่อ รับ
มีของสวยๆ
ร้านค้า
เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
ไม่มี ไป
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
นี่ก็ลุย
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
เรียบร้ อย อันนี้ไม่มีแล้ว มาอันนี้เหมา ปุ่มเดียวเหมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
กุญแจกด
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ยาวๆ ปั๊บ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
ปั๊บ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ไม่ อารีนา ยังไม่ซื้อ ใช่ เออ เสร็จ เออเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ก็ยัง นี่ก็ยัง ยังมา เออ โอเค ลุย
ขอบคุณค่ะ
ที่เหลือเป็นของที่ไม่ซื้อ กิว
จงมีแด่ผู้ที่ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรี
รับ มา mission กิว เรียกอัศวิน2ครั้ง อืม ไม่มีตั๋ว อันนี้แหละ มันจะได้ไม่เข้าเพชร ลุย
ขอให้ฝันเป็นจริง
ออกมาหน่อยได้ไหม ปาสขาว น่าได้นะ พูดแล้วก็วันที่ วันไหนวะ พรุ่งนี้ เช็คชื่ออีกวันหนึ่งได้มาอีกตัวหนึ่ง ผมเอาไอ้3ตัว ไอ้ทหารยาม3ตัวไปแลกเลย โอ้โห บอด
ยินดีต้อนรับ
ไป อัพอัศวิน มาแก๊งสี่ดาวอัพไปเลย ปั๊บ มา เผา โอ้เหลือ44ตัวเองเหรอ ไป44ตัวสุดท้าย วิวัฒนาการ ไรอันไปเลย
สู้แบบนี้เสีย
อัปเกรดต่อ ไป อัพต่อไปเลย บวกห้าบวกห้า
สู้แบบนี้เสีย
บวกห้าต่อ ตุงตุงตุง โอเค
จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี
กดต่อ
และตายอย่างมีเกียรติ
เฮ้ย เดี๋ยวรับของก่อนลืม Mission Guild รับให้หมดเลยครับ ตุงตุงตุงเอา โอ้กดไม่ติดแล้วอะไรเนี่ย โอเค ยาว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 ๆอะ ข้าม
ยินดีต้อน
ไปสงครามชิงปราสาท ลุยเลยครับ ซัดมัน เรียบร้อยก่อนซัดมัน มันซัดกูกอดเลย อืม เอ้า เออไม่ตีแล้ว ว่าจะตีสักรอบสองรอบทั้งแม่งไป
จงสู้
เจยอน ลุยเลย ตุงตุงตุง
อย่างนั้นเหรอ
เรียบร้อย อะไรวะเป็นอะไรมึงชอบหลับจังเลยที่ซ้อมแล้วมึงไม่หลับ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
งง ว่ะ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
มาหมากรุก เปิดไปเลยครับอีกสามตัว หนึ่งสอง แล้วก็สาม มา ปลาผสมหน่อยดิ ไม่ใช่เลยนะตัวล้น จริงๆก็ไม่ใช่ตัวล้นหรอกหลักๆเลยคืออยากได้หกดาวเอาไปเจาะรู อืมกดไปเลยยาวๆไป มีมาไหมขอสักหน่อยได้ไหมสักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อย มา เฮ้ย
ต่อสู้อย่างมีเกียรติ
ตัวเหี้ยวะ
ข้าจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวที่แห่งนี้
โอ้ไอแก๊งทหารยาม
ข้าจะปกป้องเอง
โอ้เมื่อกี้มึงพูดเอง มึงมาอีกแล้วเหรอ โอ้ อีวานบวกอีวานก็ว่าอยู่ถือโล่บวกถือโล่มันก็ต้องถือโล่ดิวะ ไม่น่าเลย เออขออีกตัวหนึ่งได้ไหมปลอบใจหน่อย คือตัวเมื่อกี้มันมาแบบ อือหือ ทหารยามอะมันจี้ใจอะ ขอตัวปลอบหน่อยได้ไหมอะ โอ้โหสามตัวสุดท้าย โอ้โหบอดสนิท โอ้ไม่ออกเลย มา อัพต่อ จะได้เผาตัวหน่อย ช่องเต็มแล้ว เดี๋ยวไหนวะ เอาตัวเขียวก่อนเน้นตัวเขียวก่อน มา กดไปยาวๆโอ้ลัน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 เอ้า เพิ่งรู้ว่าคารอนมีของสองชิ้น โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่ลั่นจะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยคารอนมีสองชิ้นอะ หรือว่าคารอนใส่สี่ชิ้นมาตลอด โอ้โหแต่ พี่บางทีก็เกินไปมั้ง ชุดสองตัวเนี่ยนะ เหลือไว้สามตัวอะ ต่อต่อเลย ชึบ ไป ยาวๆโอ้โห ไปต่อ ยังไม่หมดก็ไปกันต่อ ปั๊บ ไป ตุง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  มีอีกไหม ไป ใส่ไปเลยห้าดาวไว้กัน28ตัวไอ้อย่างน้อยขอสามตัวเขียวได้ไหม ไม่เอาดีกว่า มันไม่ให้กูแน่
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลย
ไป เลโตะ อืมพอดีไปปรับของมาขอลองหน่อยดิ แก้ของนิดหน่อย ตามสูตรเดิมเปิดมาก็ต้องบัฟบิชิตก่อนเลย มา คือ แล้วไอ้วิกตอเรียใส่เจาะเอ้ยใส่จุดอ่อนร้อยด้วย skill แบบเบิ่มเบิ่มเข้าหัวปลาขาวแน่นอน
ขอเสียงหน่อย
ล้างก่อน อุ้ย ปรับ ปั๊บ
ถา
วิกตอเรียไป
กระสุนไปกินหน่อยเป็นไง
นี่ไง จุดอ่อนร้อยกระสุนไปกินหน่อย โอ้ย ก็เจ็บอยู่นะ ไป บัฟเสร็จ อืมฉีดไปเลยได้ป่าวะ ไป
ดูให้ดี
ฉีด
พลังของจักรพรรดิ
ฉีด ตุ้ม ลี ฮิว เพราะมันไม่จำเป็นต้องรีบฉีดเลย ฮิว แล้วก็ฉีดไปเลย อืเสร็จแล้ว อืม โอ้ย อ้าว อืไม่ต้องล้างก็ได้มั้ง ว่า ฉีด น่าจะตายแล้วดิ ลี ลีไหนเอาแบบเสี่ยงๆมาเลย
ลงโทษประหาร
แล้วก็ ต้องบับบิสกิตเพราะว่าปลาคาวมันจะ
อย่ามาเร่งสิ
ไม่มีจุดอ่อน
เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
เราก็ฉีด อ่ะมา ก็เสี่ยงดวงไปหน่อยสิวะ
แห้งชะมัด
ไปฉีด เข้าหัวกลางทะลุปัง
แล้วมาดูการแสดงของฉันกันอีกนะ
เรียบร้อย เสร็จ ล่วงไปหมด มาดีลุยชั้นต่อไปไปเลย ถ้ามันฉีดตายอย่างนี้ก็ลุยดีแล้วก็น่าจะตายเหมือนกันเหรอวะชั้นเนี้ย
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
บัฟไปก่อนเลย
ขอบอกเหอะ
เสร็จแล้วก็ล้างดิแล้วก็ฮิวก่อนเลยดูทรงแล้ว ไม่งั้นล่วง เบื่อ มา
บทเพลงแห่งการรักษา
แล้วก็ เจวิกบับบับยิง บับบับแล้วก็ฉีดดิวะ แบะ ตัวที่ไหนอ่ะ
กองโจรสลัด ตามฉันมาได้เลย
เอาบับอันเดียวก็พอมั้งไป พี่ปาร์คลุยโลด เราค่อยบับใหม่อีกทีหนึ่ง
สิโรราพลังแห่งการ
บับ โอ้โหไปเลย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  โอ้โหตาข้าวตาเข จบ อืม มาใหม่ขอใหม่ ปวดหัวเลยเจอปลาข้าวตาเข ปั๊บตามสูตรบับบิสกิต ล้าง แล้วก็หิว ปั๊บ เฮ้ยยา ไป ฮิวก่อน <coughs> เดี๋ยวตาย
บทเพลงแห่งการรักษา
อืม ฮิวเสร็จแล้วก็ วิกตอเรีย ซัดหน้ามันดี แล้วก็ฉีดต่อเลยครับ
กระสุนจะกินหน่อยเป็นไง
งงว่ะ ดี
กองโจรสลัด ตามฉันมาได้เลย
ตามฉันมาได้เลย โอ้ย โอ้ย เบาๆหน่อยครับ
พลังของจักร
จิ๊บ ตุ้ม ตายปะวะ3 ที น่าจะตายอยู่มั้ง
ลงโทษประหาร
ลี แล้วก็ฉีด ล้างก่อนแล้วกัน ตอนนี้ดูทรงแล้ว
ขอเสียงหน่อย
ค่อยมันไม่ได้ใช้ฮิวแล้วล้างก่อนเลย แล้วก็ฉีด โอ้ย พี่ตีบ่อยจังอะ
สิโรรา
แล้วก็บัฟ
แห่งการทำลาย
โอ้ยนี่ไง รีก่อนแล้วกัน เราค่อยบัฟ มา วิ รีหน้าตาย ไม่เป็นไรไม่ใช่แล้วฮิวอะบัฟแล้วก็ฉีด อย่ากัด อย่ากัดปลาข้าวพอ บัฟ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
เรียบร้อยมึงตายซะมึงเตรียมตัวตายเลย นับเธอรอเลย อุ้ย หนึ่ง ล้าก่อน
พลังของ
ชีสตุ้มเออมาดีมาดี คราวนี้สำเร็จแฮะ โดนไปดิ กุญแจใช้ไปเลยเดี๋ยวไปรีรอ อย่างนี้มันก็ต้องดันชั้น15ดิวะ ไปเพื่อชนะ ไม่เผื่อก็ผมมาเอาจริง
อย่ามาเร่งสิ
ลุยเลย
เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
โอ้ยอีกนิดเดียวเองอ่ะฉีดเดียวเองอ่ะอะไรวะขอใหม่ใหม่ใหม่มาใหม่ดิมาใหม่ดิ โอ้ หนัก อืม แล้วติดชา จะยอมไงอ่ะ มาดิมันต้องได้นี่คือตาแรกมันได้ดีกว่านี้เลย
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
โอ้ หนักว่ะ โอ้เสียเวลาว่ะ10 ตาแล้วเด้อ ขอละขออีกตาหนึ่งถ้าอีกตาหนึ่งมันไม่ได้พอยอมแพ้
แล้วสินะ
โอเค รับชะตากรรมไป ขอละ โอ้ ง่วงเลยอะรอดเลยง่วงเลย พี่บัวพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่ เสร็จแล้วก็ ไล่ภารกิจต่อ Battle Pass โอเคไม่ อันนี้ โอเคอันนี้ quest ประจำวันหมดแล้ว แต่ว่ายังรับของไม่ได้กุญแจเกิน รูทไม่มี อู้ ได้ตัวรับไปเลย
ฉันจะช่วยส่งแกกลับดาวให้เอง
ฉันจะช่วยส่งแกกลับดาวให้เอง
ช่า
ช่าโอ้ยท่าแม่งอย่างแอกเลย เพลงแม่งอย่างมันอะ
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู สู้แบบนี้เสียเวลาชะมัด
เสียเวลาชะมัด โอเค อันนี้ รับไปเลย นี้ไม่มีแล้วป่ะ โอ้โห 15ตาได้500 50ตาได้1,000อุ๊ย โอ้น่าสนใจ โอ้โห มีชนะด้วยเหรอ ชาติไหนจะได้วันเนี้ย ชนะ100ตาเนี่ย โอ้ หมด นี้ อ๋อ วันนี้วันที่10เหลืออีก2วันนี่หว่า โอเค มา เลโต วังก่อน ชั้น10ลุยไปเลยครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
อ้าว ลืม มา สรุปวันนี้ ได้ เหมือนเดิมทุกอย่างที่เพิ่มขึ้นมาคือ ไฮดร้าชั้น14ดีครับ มาดีวันนี้เจอผมชั้น14ยัดยาว ยัดยาว เพื่อนๆ อย่าลืมไปเติมโค้ดกันนะ นี่ มีโค้ดนี้ เติมแล้วได้ ตั๋วสุ่ม10ใบ ส่วน ของประจำวันของเรา อย่าลืม สุ่มไพ่ทาโร่ โอ้โห ได้ตั๋วสุ่มอีก1ใบเว้ย มา กลับมารับของ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัล
ตั๋วสุ่ม 21 ใบ ส่วนวันนี้ไปนอนกันได้แล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดี